ลูกคุณหนู อะ Fenty สีอะไรคะ
Fenty Glow ค่ะ สีที่ฮาน่าเคลมว่าเป็นสี Universe ทาได้ทุกโลกทาได้ทุกผิว
สุด อ่าฮะ ให้ค่ะเดี๋ยวขึ้นIGไว้ให้เนาะ เออ ใช่ค่ะ วันนี้เป็น Holiday Shopping เนาะหลังจากที่คราวที่แล้วอ่ะ เป็นประสบภัย
เป็นประสบภัยบล็อก
เป็นว่าประสบภัย แต่วันนี้เดี๋ยวเป็น Holiday Shopping นะคะ
อันนี้ของจริงนะ อันนี้คือข้อของจริงนะ
ใช่ ก็สิ้นปีแล้วมันก็ตามแบบตามบรรยากาศตามรอบปีอะเนาะเราก็ต้องไปแบบว่าซื้อของขวัญให้กับตัวเองอีกแล้วนะคะ
You can treat yourself every day, so
So why not?
just do it.
ที่เริ่มซื้อเดือนพฤศจิกาเนี่ย เพราะว่าเขาตัดรอบไปแล้วก็คือว่าเขาจะมีรอบสะสมคะแนนถึงเดือนตุลาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราเริ่มนับหนึ่งใหม่ เออ ก็เดี๋ยวไปประเดิมยอดแรกของปี 25 กัน ก็คือวันนี้จะประเดิมยอดแรกของปี 25 เนาะโอเค
What's on chopping block today?
ใช่
The chopping block today.
ทุกที่อ่ะเราอ่ะจะไปซื้อที่ไม่ชิดลมก็เซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่าตอนเนี้ยคือSA ประจำเราอ่ะย้ายไปที่พารากอนแล้วเพราะเหมือนแบบล่องลอยอ่ะเออเราก็ต้องไปซื้อที่แบบเอ็มโพเรียมละกันอ่ะลองดูเพราะคิดว่าเอ็มโพเรียมคนน่าจะไม่เยอะ เราจะข้ามฝั่งไปเอ็มโพเรียมกันเนาะ จริงๆอ่ะอยากไปซื้อที่เอ็มสเฟียร์อยู่นะ เพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะมีอีเวนท์ที่บูติกเพราะว่าที่เอ็มสเฟียร์มันเป็น stand alone เขาจะแบบว่าไม่มีอันนี้ให้ เขาจะไม่มีแบบ member คะแนนให้
หวานเป็น 150
เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะซื้อโดยที่แบบว่าได้แต้ม M card อะไรเงี้ย ก็ต้องดูแหล่งที่ซื้อด้วย ตัวเนี้ยลำโพงไข่เอเลี่ยนเนี่ย
The Bluetooth device is ready to pair.
กับรุ่นนู้น <laughs> ตอนนี้เจ็บเท้ามากเลยอ่ะ มันกัดอีกแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไร สู้
40,000
สู้มัน
อืม
สู้มันอันนี้ซื้ออะไรดีนะ
กัด
เอาเท่าที่แบบเราไม่มีละกัน
ก็มีหมดแล้วนะ
ก็ไม่หมดละ
ก็แบบ
ก็อยากได้เนี่ย ตัวที่มันเป็นไฮไลท์ใช่ป่ะ มีไฮไลท์ละที่อยากได้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีลิปสติกสีใหม่
หอมด้วย
น้ำหอมอะไปไปมาไม่อยากได้ละ เพราะว่ามันไม่น่าได้ใช้อ่ะ เออ อยากได้เพาช่วยหรือซื้อเพาด้วยดีวะเพาน่ารักเนาะ Oh my god ใครเอ่ย เปิดรูปใคร ไปค่ะ เรียบร้อย เช็คกันอีกรอบที่สี่
ลงทางนี้สิ
อ่ะลงเหรอ แกลงอีกรอบนึงเหรอ
อ้าวก็เราจะไปโพเดียมนี่
ใช่ใช่ใช่คนดู YouTube เขาดูนานแค่ไหนอะแบบคลิปกี่นาทีอะ
Not sure แบบก็ยี่
แต่ที่แน่ๆคือShort หรือว่า Reels หรือว่า TikTok อะของฉันก็คือ 60 วิไม่เกินนี้ แต่ว่า YouTube อะไม่มั่นใจว่าเขายังดูกันถึง แบบยาวๆไหม เขาดูกันเป็นชั่วโมงเลยไหมแบบ 40 นาทีอะไรเงี้ยเหมือนเขาดูกันแค่แบบ 10 20 นาทีอะไรเงี้ย maximum เต็มที่ เออ เขามองทำไมวะ
มากเลยอ่ะ
ทำไมคนต้องมองเวลาเราคุยกับกล้อง ดูมีใครดู House of Gucci แล้วบ้าง
ยัง
เออฉันเพิ่งดูไปเมื่อวันก่อนเอง House of Gucci It's our name sweetie.
Our name, sweetie. On junk.
นี่จะบอกว่าตั้งแต่ออกมาจากบ้าน ตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงตอนเนี้ยคือยังไม่ได้เติมปากเลยสักรอบนะ อันนี้คือไม่เติมปากเลยนะ นี่คือแบบผ่านการกินข้าว ผ่านการกินน้ำผ่านการกินแบบอะไรมาหลายอย่างแล้ว แต่ว่ายังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเฉลยท้ายคลิปแล้วกันว่าใช้อะไร
เดี๋ยวเราจะเดินในคลิปแล้วกัน เดี๋ยวเฉลยในคลิปแล้วกันว่ามันคืออะไร
โอเค เราถึงแล้วนะคะ อยากได้สีนี้เออว่าจะซื้อสีนี้
ดูสีสวยนะ
พอสวอตอะสวย สวยกว่าของจริง งงปะ
แต่เนี้ยอันนี้ควรอันนี้ควรจริงอันนี้ควรจริง
อันนี้ควรใช่ไหมเพราะแบบน่าจะได้ใช้บ่อยเนาะ
เออแต่อันนู้นอ่ะไม่รู้อ่ะ
เอออันเนี้ยที่ดูวันนี้ แต่ว่ามีผลิตต่างๆอยู่แบบ Makeup by Mario
ทำไม
ไม่ได้วีนะเขาไม่สนใจเราก็ไปซื้อที่อื่น ไม่ได้ยากอะไรหรอก
ก็แค่นั้นจบ
อืม ใช่
ปากกายอดใหญ่นะ
ไปซื้อที่อื่นเถอะ
อืม
ใช่ เรา move มาที่สยามนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าอ่อมเกินก็เลยแบบโอเค move มาที่สยามกันดีกว่า เพราะว่าตอนเนี้ยคือ SA ที่เรารู้จักอะอยู่ที่นี่พอดี สวยมาก
Is แล้ว
It's time โอเคงั้นเอาอันนี้
ได้ครับ
ตอนนี้แล้วก็มีตัวไฮไลท์ที่เป็น limited ด้วยเอาอันนี้นะเอาอันนี้ด้วย
ใช่ ได้ตัวนี้ด้วยคือตัวปัดแก้มกับตัวอายแชโดว์ตัวนี้ก็สวย
ใช่ใช่ น่ารักเนาะตัวเนี้ยแต่ว่าแบบ
ใช่ สีนี้ปัดแก้มน่ารักผสมกันก็ได้
อันนี้ด้วย
ใช่ก็จะเป็นสีตัวนี้
อันนี้ถูกต้อง
สุด
ถูกต้อง festive มาก
ๆ จริง เอาอันนี้ด้วย เอาอันนี้ด้วย
ได้ครับ
เอาแล้ว สั่งไปแล้ว สั่งไป แล้ว It's time ไหม
Yes it's time It's time
น้องหนูอยากได้อะไรไหมคะ ซื้อเองนะ พูดไปงั้นแหละ
น้องหลุยนะคือจริงนะได้ไหมคะ
แกเขาจำฉันได้ด้วยอะคนที่
คนเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ที่เขาอยู่ เขาเคยอยู่ที่เอ็มสเฟียเขาจำฉันได้ด้วย
เอ็มสเฟียร์
เหมือนจะเข้าเว็บ US มั้งตอนนั้นแล้วเห็นมีแบบเป็นลิปกลอสสามอัน
อ่า ใช่ครับก็จะมีหลายแบบ
ถูก
อ๋อใช่มีแปรงไหมคะ แปรงอันเนี้ยเออแปรงอันนี้เลย
แปรงตัวนี้
มีใช่ไหมโอเคงั้นเอาอันนี้ด้วย
มีครับ ได้ครับ
แต่ว่าไปหลายสาขามาก ไม่มีเลยอันเนี้ย
เดี๋ยวเอ็มเช็คให้ก่อน
อันเนี้ยคือไปมา3ทีแล้ว ไม่มีทุกที่เลยนะ
<laughs> แปรงตัว Flash Foundation ตัวนี้โอเค
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ถ้า
อ๋อสามารถซื้อได้เลยมันจะมีสองแบบ ได้ครับมีพนักงานดูแลหรือยังโอเคเดี๋ยวถามน้องก่อนก็ได้ครับ
คือหายากมาก คือฉันหา3สาขาละ ฉันไปมา3ที่ละ ตัวเนี้ยไม่มี เจนุชบางเตยเมียหลังหยุดทำงานก่อน
ใครที่ชอบดราม่าและใครที่ชอบดราม่า
ตอนนี้เราอยู่ที่บูติกของพารากอนเนาะ น่ารักมาก น่ารักมาก
Love it
แต่ว่าเป็นสีนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบว่าเออบอกเขาว่าจะเอาลายนี้นะ แต่ว่าแบบเนื้อจะเป็นเบอร์ formula นี้
เอาสีนี้ จะคอยดิสคอนแต่คิดว่าน่าจะ shortage
แต่มันไปนาน อ๋อ shortage ใช่ไหม
ใช่ shortage อาจจะต้องแบบสักพักหนึ่งกว่าน้องเขาจะกลับมา
เห็นเอาออกจากเว็บแล้วด้วย
จริงเหรอ
เว็บไทยไม่มีแล้ว เหลือแค่เว็บของต่างประเทศ
เนี่ย ถ้าในเว็บไม่มีก็อาจจะ
ใช่
ครับแล้วก็จะมีตัวปัดแก้มเฉดตาตัวไฮไลท์ที่เป็นสี Diamond Dust นี้นะครับรู้สึกเล็กแฟร์947นะที่เป็นสีที่เข้มสุดแล้วก็จะมีตัวแปรง นี้
เห็นเขาแต่ง blend แล้วแบบเออ
อุ๊ย
มันสวยนะ
นี่ไง
ใช่ มันสวยนะ
เออ มันมีความแบบ night out มีความ festive อยู่นะ
ใช่
เออ
อันนี้ limited ด้วยใช่ไหม
มันเป็นสีแบบ พอรวมกันตรงกลางอ่ะ มันสวยอยู่นะ
เออสวยนะ
เออ
โอเคเอาก็ได้ เอาก็ได้ <laughs> เป็นผิวอะ
อันนี้ทาหัวตาเลิศเชื่อหนู อันนี้ทาหัวตาเลิศมาก
ใช่เออเออเออ
เออ อันนี้แบบ everyday look ก็
เออ
everyday look ก็เอาเนี่ย blend กันก็ได้
confirm โดย
confirm
Nikki Tutorial สุดๆ This is my new hair color in 3 2 1
In three, two
Hair color in 3, 2, 1. <laughs> Yes, everybody.
Dislike
Dislike immediately
dislike ได้แล้วสามทีเนี้ยได้แล้ว
ฉันเห็นเขาแบบมา combo อันเนี้ยกับอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้ on top คือสวยมาก
อืม
คือสามสีนะ เป็น first purchase ของรอบใหม่
ใช่ใช่
ที่ เนี่ยสัญญาเขาว่าจะแบบเออมาแต่กลับบ้านไปแล้ว นี่ เขาพูดมัน gel shower gel มี
shower gel มี
โอเค งั้นเอา add เข้าไปก็ได้
ได้ครับนี่ก่อน
แก้วไหมแก้ว1957ป่ะ เอาว่าเป็น
ตอนเอาอะไรวะ
sample เขาจะเอา
perfume มาเหรอ
เออ perfume sample
ยังเอาตัวไหนลองเปลี่ยนได้
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช้อยู่
คือพอมันตั้งด้วยกันแล้วมันน่ารักดีอ่ะ มีของปีหนึ่งที่ไม่ได้เก็บคือปีแรกเลยที่มันทำ อันนั้นคือเก็บไม่ทัน Holiday ได้หมดแล้วนะคะ
เย
เย้ ยังไม่ได้เลย charm กับของขวัญตรงนี้ยังมี charm เหลือไหมคะ
มี
ที่เป็นของขวัญอะ
มีค่ะมี
อยากได้
charm ที่เป็นsnowflake กับผลไม้
ได้สองอันได้ไหมหรือว่าได้อันเดียว
ได้หนึ่งชิ้น
ได้ของฉันหรอได้แพ็กเกจของขวัญด้วยมันห่ออันนึงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
อ่ะ ได้แล้วก็ texture supreme ค่ะตัวนี้จะเป็นกลุ่ม
โอเค
rural ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัว cleansing gel
เย
ตัวนี้ใช้นวด่ตอนหน้าแห้ง จากนั้นมือแตะน้ำนวดให้เขาทาเป็นน้ำนมแล้วก็ล้าง
อันนี้ full size มีแล้วเหมือนกัน
โอเคใช้แล้วผิวนุ่มขึ้นประมาณนี้ได้ไหมครับ
Freebie Sky
ใช่มันตอนนี้เราได้step 15,000ละ เดี๋ยวพี่หยิบ 15,000มาให้ดูก่อน
อืม
แล้วก็ลองเปรียบเทียบมา25,000ดูว่าเราชอบไหมเผื่อจะได้ดูอย่างอื่นเพิ่มเติม
ได้
มีกิมมิกหมาก็เอาไปต่อใส่
น่ารักเนาะแบบเนี้ยเออ
น่ารัก แล้วขาดอีก
15,000คือได้อันนี้
15,000ได้อันนี้อยู่แล้ว ตอนนี้เรายอดที่18,000
18,000
8,000
ประมาณ8,000หรอ
ใช่
แต่อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
จริง อันนั้นน่ารักจริง
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ก็คือได้แค่นี้ อันนี้สีดำก็คือไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็จะได้
กำลังอยากได้ตัวไอเนี่ย ที่มันเป็น number 5 ที่เป็นของ holiday เหมือนกันนะ
อ๋อที่เป็น
ที่เป็น travel
อันนั้น
ก็แบนอีกแล้ว เขาบอกว่าถ้าซื้ออีกแบบอีกนิดเดียวจะ25,000เราจะได้อันนี้
เย่
อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ แบบ เฮ้ย เอาดีๆป่ะ
You think you ate? You think you ate?
เอาดีๆป่ะ เอาดีๆป่ะ เนี่ย
เย่
เห็นป่ะ เออ
ถ้าขาวดำก็สวย
เอ้ยแต่จริงๆค่ะ
ดำทองก็จะดูหรูหราขึ้น
แต่จริงค่ะให้มันเหลืออะไรคราวหน้าแบบมาคราวหน้าจะได้มีอะไรซื้อบ้าง
ถ้าฉันโหวตตอนนี้นะครับเจ๊สีขาว
หรอโลหรอ
ขาวอ่อน สีขาวชิวๆตัวนี้ก็น่ารักใช่แพ็กเกจตัวอื่นจะไม่ใช่
อ๋อมันเป็น magnet ด้วยหรอ
magnet
อันนี้เป็น magnet ด้วยนะคะ ป้ายคนอื่นต่อ อ่ะ โดนป้ายเขาป้ายมานะคะว่าแบบเป็น number 5 แบบอันนี้เป็น magnetic ด้วยนะ เป็น magnetic ด้วยนะ สรุปเอาโลนะ เพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะได้ใช้จริง เพราะว่ากลิ่นแบบเออดูเข้ากับไลฟ์สไตล์ดี อะโลแล้วหนึ่งอะโลแล้วหนึ่ง
กลับกล้องกันไหนวะ
โลด
ตัวไหนที่เราจะมันจะมีกิมมิกอย่างหนึ่งให้เราสแกน QR code มันจะมี snow ตกลงมา
อ่า โอเค แล้วก็
โอเคได้ เดี๋ยวพี่เอ็มเราอยู่ในเคาน์เตอร์นะ
โอเคค่ะ น่ารักแต่งานเขาน่ารักมาก ที่ทำการ์ดด้วยค่ะ นี่ ใช่
มาเก็บของก่อนเก็บของก่อนมา
สวยมาก ใช่ไหมคนเดียวกัน
อุบาท
สอง Hi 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 Hello Hello โอเคช็อตน่าจะพอแค่นี้ละ
สอง
Oh my god, what did I buy today? What did I buy today?
เออ
โลสวยมากคนลุกที่สุด อ้ำถ่าย
เราไม่น่าจะต้องกินข้าวนะจีหนึ่งสอง
เลย จะ3 ทุ่มแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่บูติกอยู่นะคะอ้าวถ่ายเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จยัง
ถ่ายต่อสิ
ไม่เดี๋ยว grocery มันจะปิดก่อนไง
ไม่ปิด มันปิด4 ทุ่มก็ทันอยู่ เราไม่ได้ซื้อเยอะหรอก grocery อ่ะ ก็ list มาไว้แล้ว
หรือจะไปแลกคูปองก่อน
แต่ตอนนี้เจ็บเท้ามาก ฉันแอบสงสัยอยู่นะว่า decorate พวกเนี้ยเขาเอามาจากปีที่แล้วปะวะ แบบมันเหมือนปีที่แล้วเลยอ่ะ เออ ฉันรู้สึกอย่างนั้นนะ มันเหมือนของปีก่อนเลยอ่ะ
เหมือนของปีที่แล้วเลย
เออ
ปีที่แล้วคือ Winter Wonderland
ใช่ ไอเนี้ยสีเดียวกันเลย
Winter
แล้วก็ต้นไม้เหมือนกันเลยอ่ะ เออ ก็เลยสงสัยว่าแบบ ใช่ปะวะ มาซื้ออันนี้มันก็ยังไม่พอ voucher อยู่ดีอ่ะ
ต้องซื้อเพิ่มเท่าไหร่
ตัว moisturizer ตัวนี้ก็น่าดู
ตัวนี้ดังนะ
เอา limited เอาอันหนึ่ง
อันหนึ่งนะคะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวนะโอเค งั้นเดี๋ยวเอาอีกหนึ่ง
หรือว่าเอา blush ของเขาไหม
มีบัตรด้วยเหรอ
blush ไหมคะเออลองดูก่อนก็ได้
เออ มีบัตร Black Honey เหรอ มีไหม
ไม่
โอเค
จบเห็นไหมล่ะได้เพิ่มเลยไม่ต้องไปที่อื่นแล้ว
ได้ได้ได้ นี่แล้วก็ Black Honey เป็น lip หนึ่ง แล้วก็ limited อีกหนึ่ง
limited อันนี้เป็นธรรมดานะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ธรรมดา limited
อุ้ยแท็กซี่หอม
ฝั่ง นี่นะคะ มาอีกรอบหนึ่ง ถ้าซื้อสองชิ้น
เออ ก็ใช่ไงเขากันหลุดหนึ่งอันอันหนึ่งเอาไว้เติมข้าง
ใช่ เป็น3,060 บาทค่ะ
ค่ะ
ว่าประมาณธันวาหรือไม่ก็ปีหน้า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแวะมาอีก
เพราะว่าตอนนี้เขาเป็น limited เฉพาะสองที่
แต่เขาขายดีมากเลยนะ
Exclusive ใช่ใช่ใช่ exclusive ขอโทษที
แต่ขายดีมากเลยนะ
ขายดีมากมีแต่คนเอารูปเรียนอูซอกมาให้ดู
โซเอามาก อ๋อไม่เป็นไรถ้ามาเดี๋ยวมาตรงนี้อีก
เอาอันนี้ไปใช้ลอง
ปิดไฟแล้วอ่ะเออ
คือ voucher ที่ได้จะมีอายุ3 เดือนนะคะ
ค่ะ
นะ
voucher ที่แลกไปมีอยู่3 เดือนเคยเก็บลืมอยู่เหมือนกัน
ใช้ในซูเปอร์ได้เพราะว่ามีลูกค้าเก็บแล้วลืม
ใช่ เป็นบ่อย
เสียดาย
เสียดายมาก
ใช่
แลก voucher ตรงนี้ใช่ไหมคะ For the shopping vlog today like this กำลังจะไป grocery store ต่อนะคะ โอเค shopping vlog complete แล้วนะคะวันนี้ก็ แต่ว่ายังไม่จบเราต้องไป grocery store ต่อ แต่จริงๆก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะหรอก เพราะว่าซื้อแค่แบบของใช้ที่จำเป็น
รู้เปล่าแต่กูก็เข้าไป
เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ ไปค่ะ
ซื้ออะไรบ้างนะ
ฉันเจ็บเท้ามากเลยอะ ตอนนี้ก็เหมือนฉันไม่มีเท้าแบบไม่เหลือเท้าอยู่แล้วอะ
โอ้ I'm so thirsty.
ใกล้ไปไหม มันใกล้ไปไหม ใครมองไม่เห็น อ๋อ ใช่ มีแปรงขัดห้องน้ำด้วย เดี๋ยวซื้อแปรงขัดห้องน้ำเพิ่ม มันมีlemongrass กับยูคาลิปตัสอ่ะ ฉันใช้อะไรวะ โอเค I take note
โกด
โคตรของมันหล่นต่อหน้าต่อตาเลย ตรงนี้ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลย น่ะ มันหล่นตรงนั้นน่ะ
โกดปะค่ะ
โค้ดปะครับ
ก็ปะคะเชื้อโรคได้ด้วย แล้วก็เช็ดสะอาด เออ คือเลิศ ทุกคนควรใช้นะคะยี่ห้อนี้ คนที่แบบทำผมแบบทำสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ใช้อยู่แล้วป่ะ
คือเลิศฮะ
ใช้อยู่ใช่ไหม
ใช้อยู่ใช้เพราะว่ากัดมา เมื่อก่อนคือไม่ได้กัด
อ๋อ
แต่ตอนนี้คือกัดมาก็ต้องใช้อันนี้ นี่ไงพอดีออกไปตรงนี้แล้วก็เรียกรถเลยกลับบ้าน Yeah, this is small grocery shopping, guys.
สมอ
This is small for me. เตรียมเช็คเอา
เฮ้ยเจ๊มีถุงปะ
มี กำลังจะกลับบ้านแต่ห้างปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ แบตทนอยู่นะเอาดีๆ เพราะว่าเราออกมาก็ตั้งแต่บ่ายเลย แล้วก็แบบไม่ได้ชาร์จ แล้วก็ถ่ายตลอดเวลาเลย อันนี้คือจะถ่ายเป็นแบบพวก reel วิดีโอแนวตั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายฟุตค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ถ่ายรูปด้วยตอนนี้คือยังไม่แดงเลยคือทนอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็คือรอรถกลับบ้านก่อนนะคะ
ช่วยจ๋าฝากรับหน่อยจ้า
มา บายนะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะ
บุยบุย
ก็ ขึ้นรถแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วก็น่าจะประมาณนี้แหละบอกวันนี้โอเคบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่